สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 11 มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ไปยื่นมาใหม่ก็แล้วกันดอร์ทมุนด์ปัดข้อเสนอแมนยูขอซื้อซานโชอีกครั้ง โดยกันนี้ทางดอร์ทมุนด์บอกปัดข้อเสนอขอซื้อจาดอนซานโชอันแรกจากทางแมนยูไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากอีกฝ่ายให้ค่าตัวที่ประมาณ 67 ล้านปอนด์แต่ปีศาจแดงก็จะยื่นซื้อเขาอีกรอบ หลังจากนี้ตามการรายงานจากทางโกลสื่อแวดวงฟุตบอล โดยทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดสโมสรแห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันปฏิเสธข้อเสนอจากทางแมนยูที่ขอซื้อซานโชคนนี้เป็นคนเก่งของทีมแล้ว หลังจากอีกฝ่ายให้ค่าตัวที่ 67 ล้านปอนด์หรือประมาณนะผม 2,680 ล้านบาท ตามการรายงานจากทางโกลสื่อวงการลูกหนังรายหนึ่ง โดยกันที่ทางแมนยูนั้นกลับมาล่าตัวซานโชกันอีกครั้ง อย่างหนักในช่วงนี้ หลังจากที่ทางดารุอมนั้นผู้จัดการทีมของพวกเขายังต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งปีกขวา โดยว่ากันว่าดาวเตะเวสปีรายนี้ก็สนใจจะย้ายไปเล่นกับทางปีศาจแดงด้วยเช่นเดียวกันนะ ทางนี้โกได้บอกว่าแมนยูนั้นยื่นข้อเสนอขอซื้อซานโชคนนี้รอบแรกไปแล้ว แต่มันก็โดนบอกปัดแทบจะทันควัน อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่านะฮะ แมนยูจะยื่นขอซื้อซานโชอีกครั้งอยู่ดี ซึ่งดอร์ทมุนด์ก็แจ้งให้ยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรู้แล้วเช่นเดียวกันว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้พวกเขายอมปล่อยปีกทีมชาติอังกฤษคนนี้ออกจากทีมไป เป็นว่างานนี้ก็ทำให้แมนยูนั้นต้องกลับไปทำการบ้านใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรในช่วงสัปดาห์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ป็อกบายันผียังไม่ยื่นสัญญาให้พิจารณาเลยนะ โดยทางปอลป๊อกบากองกลางของทางแมนยูเผยยังไม่ได้รับข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมจากสโมสรในเรื่องขอสัญญาฉบับใหม่เลย ซึ่งแข้งทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียว ท่ามกลางข่าวลือที่ออกมามากมาย ทั้งเรื่องสัญญาฉบับใหม่และก็เรื่องการย้ายทีม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาว่าทางปีศาจแดงเริ่มต้นพูดคุยกับทางมิโน่ ปไรล่าเอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะคนนี้แล้ว อย่างไรก็ตามทางป๊อกบ้าคนนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้มาว่าทางสโมสรยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาให้พิจารณาแต่อย่างใด โดยเขาได้บอกว่าผมเหลือสัญญาอีก1 ปี ทุกคนรู้เรื่องนั้นดี ยังไม่มีข้อเสนอใดๆอย่างเป็นรูปธรรมจากทางแมนยูเลยนะ ผมไม่นั่งคุยกับทางผู้อำนวยการรวมถึงผู้จัดการทีม ผมยังคงอยู่ที่แมนเชสเตอร์ ความคิดของผมตอนนี้อยู่ที่การแข่งขันยูโร ผมโฟกัสกับเรื่องนั้น ผมมีประสบการณ์มากกว่าที่ผ่านมา ผมโฟกัสกับปัจจุบัน และนั่นก็คือยูโร ผมมีเอเจนต์ที่คอยจัดการเรื่องส่วนตัวทั้งหมดอยู่แล้วนะผมเป็นว่างานนี้ป็อกบาก็บอกว่าเดี๋ยวเราดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แม็กไกวร์ส่อจะพลาด2นัดแรกแม้จะหวนกลับมาซ้อมแล้วก็ตามที โดยทางแฮร์รี่แม็กไกวร์อาจจะพลาดในการช่วยทีมชาติอังกฤษใน2นัดแรกนะฮะแม้ว่ากองหลังรายนี้จะกลับมาซ้อมได้แล้วก็ตามที โดยวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทรีไลออนมีข่าวดีเมื่อได้รับจากทางสโมสรแมนยูกลับมาลงซ้อมได้อีกครั้งหลังนักเตะสลัดอาการบาดเจ็บที่รับมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่รายงานของทางเดลี่เมลระบุเลยว่าเกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมสิงโตคำรามคงไม่เสี่ยงใช้งานดารับรายนี้ในนัดดวลกับทางโครเอเชียที่กำลังจะมาถึงในวันอาทิตย์นี้และอาจจะลากยาวไปถึงเกมนัดที่2ของตนกับทางสกอตแลนด์ในวันศุกร์หน้า โดยเชื่อมาว่าเต็มที่กองหลังวัย 28 ปีรายนี้จะกลับมาเป็นสำรองในเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มกับทางเช็กและจะเป็นตัวจริงอีกครั้งในรอบต่อไปหากว่าอังกฤษได้ไปต่อสำหรับทางแม็กไกวร์คนนี้พลาดลงสนามตั้งแต่วันที่ 9 นะฮะหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าในเกมกับทางฟุตบอลอังกฤษพบกับทางแอสตันวิลล่าซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเซาเกตนั้นได้ทดลองนักเตะหลายๆคนที่จะทำหน้าที่แทนแม็กไกวร์ซึ่งหนึ่งนั้นก็คือลุคชอซึ่งถูกจับไปยืนเป็นปราการหลังตัวกลางทางซ้ายในระบบแนวรับ3คนนั่นเอง นะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นข่าวดีของแฟนๆผีแดงกันเหมือนกันนะฮะว่าทางแม็กไกวร์คนนี้กลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วแต่ว่ายังไม่มีชื่อจะลงแข่งขันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อดีตโกทางลิเวอร์พูลหนุนแฮนเดอร์สันขึ้นเป็นมือหนึ่งแมนยูแทนดาบิด เดเคอาได้ไหม โดยงานนี้ผมทางเดวิดเจมส์อดีตนายทวารหงแดงลิเวอร์พูลออกโรงสนับสนุนให้ดีนแฮนเดอร์สันก้าวขึ้นไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทางแมนยูแทนที่ดาบิด เดเคอาที่อยู่กันมากับทีมมานานกว่า 10 ปีโดยเขาได้บอกว่าผมเชียร์แฮนเดอร์สันขึ้นเป็นมือหนึ่งของแมนยูนะโดยปัจจุบันเต็มที่เลยอย่าลืมนะว่าปีนี้เขาอายุก็ปาไป 23 ปีแล้วและผ่านการพิสูจน์ตนเองบนเวทีพรีเมียร์ลีกมากพอตั้งแต่สมัยอยู่กับทางเชฟฟิลด์นุ่นเลย ถึงแม้เขาจะยังไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายนักกับทางแมนยูเพราะยังมีดาบิด เดเคอาขวางทางเขาอยู่ก็ตามแถมสไตล์การเล่นก็แตกต่างกันจากทางเชฟฟิลด์โดยสิ้นเชิงแต่ทุกครั้งที่ลงสนามไปก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวสำคัญที่ทางแฮนเดอร์สันคนนี้มีพรแสวงอยู่มากมายและมักจะถูกขัดเกลาเมื่อลงสนามบ่อยขึ้นเมื่อเทียบกับทางดาบิด เดเคอาที่อายุเยอะแล้วยังไงซะก็ดีต่อทีมมากกว่าในระยะยาวเชื่อแต่ว่าไม่มีคอลูกหนังคนไหนบอกว่าดาบิด เดเคอาห่วยแต่กว่าแฮนเดอร์สันหรอกนะและก็ประเด็นที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องใครเก่งกว่ากันด้วยเพียงแต่โซชานั้นกำลังสร้างทีมเพื่ออนาคตใช่ไหมถ้าดาวรุ่งเก่งพอมีคุณสมบัติที่พร้อมอยู่ในมือแล้วคุณจะไม่ให้โอกาสเด็กมันจริงหรือเนี่ย เดเคอาคือตำนานผู้สร้างปรากฏการณ์ผู้พิทักษ์ปากประตูของแมนยูอย่างยาวนานผลงานของเขาคือที่สุดของที่สุดจนไม่มีใครเทียบได้แต่หากโซชามองถึงการสร้างอนาคตเป็นหลักนะฮะนี่คือเวลาของแฮนเดอร์สันอย่างแท้จริงนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางเดวิดเจมส์ก็ได้บอกเลยว่าควรจะให้ทางดีนแฮนเดอร์สันนั้นขึ้นมาเป็นมือหนึ่งได้แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ป๊อกยันแคมป์ไก่ไร้รอยร้าวเคสเอ็มบัปเป้กับทางชิรู โดยทางพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสยืนยันมาว่าแคมป์ทีมชาตินั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรหลังเกิดกรณีพิพาทกันระหว่างชิลูกับทางคิลิยันเอ็มบัปเป้ โดยกลายเป็นประเด็นใหญ่โตที่สื่อหยิบมาเล่นกันนะฮะหลังจากที่ทางชิรูนั้นให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เอาชนะบัลแกเรียไป 3-0 ในนัดอุ่นเครื่องถึงความหงุดหงิดที่วิ่งไปหาช่องแต่บอลกลับมาไม่ถึงเขาซึ่งถูกโยงว่าพุ่งเป้าไปหาเอ็มบัปเป้เล่นเอากองหน้าจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นไม่พอใจที่โดนวิจารณ์ออกสื่อจนไม่ลงรอยกันในอยู่ณเวลานี้อย่างไรก็ตามทางป็อกบ้านั้นยืนยันมาว่าทั้งคู่ยังแฮปปี้กันดีและไม่มีความไม่พอใจอยู่เบื้องหลังหลังที่เกิดขึ้นอย่างใดเมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้โดยเขาได้บอกว่าไม่เลยนะโดยเขาได้บอกว่าความตึงเครียดอย่างเดียวของเขาก็คือแผ่นหลังกับขาป็อกบ้ากล่าวติดตลกมีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมเสมอสำหรับทุกคนระหว่างทางชิลูกับทางเอ็มบัปเป้มันไม่ได้มีอะไรเลยนะอย่างน้อยๆก็ไม่มีอะไรต่อหน้าผมแต่บางทีสิ่งที่พูดออกไปอาจจะถูกถ่ายทอดอย่างไม่ถูกต้องมากกว่าคุณรู้จักคิลิยันเอ็มบัปเป้คุณรู้ถึงศักยภาพของเขาเขาสามารถทำประตูและก็จ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเขาทำในสิ่งที่มหัศจรรย์ด้วยอายุของเขาเขาเป็นนักเตะที่เห็นแก่ผู้อื่นด้วยแต่ผมบอกอยู่เขาอยู่เสมอว่ามันคงจะดีกว่านี้ถ้าเขาช่วยเกมรับมากกว่านี้เพื่อช่วยกองกลางและก็หัวเราะนะฮะ โดยไม่ว่ากรณีใดๆผมไม่เห็นอะไรเลยและเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงความตึงเครียดและก็ไม่ได้มีอะไรออกมาทั้งนั้นนะผมเป็นว่างานนี้ป๊อกบ้านนะฮะทั้งยืนยันนอนยันว่างานนี้ไม่ได้มีการเกาเหลากันในค่ายของฝรั่งเศสอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พร้อมแย่งตำแหน่งตัวจริง เด เคอา ประกาศชัดเจนไม่ย้ายออกจากทางทีมแมนยูอย่างแน่นอน โดยดาบิด เด เคอา ผู้รักษาประตูวัย 30 ปีรายนี้ออกมายืนยันและก็นอนยันชัดเจนมาว่าจะไม่ย้ายออกจากทางทัพแมนยูอย่างแน่นอนลั่นพร้อมต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลหน้า โดยทางดาบิด เด เคอา ผู้รักษาประตูวัย 30 ปีชาวสเปนของทางแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ย้ายจากทางทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็พร้อมจะอยู่ต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมต่อไป โดยโค้ชชาวสเปนวัย 30 ปีรายนี้เหลือสัญญากับทีมอีกถึงแค่ 2 ฤดูกาลนะฮะและก็เป็นตัวจริงมาหลายฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นจะถูกดีนแฮนเดอร์สันเบียดขึ้นมาแย่งตำแหน่งตัวจริงในช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมานั้นแถมในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเจ้าตัวยังเป็นคนยิงจุดโทษพลาดนะฮะจะทำให้ทีมนั้นพ่ายแพ้ต่อยางบีอาร์อันชวดได้แชมป์มาครองจนมีข่าวมาว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะเลือกจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนที่ล่าสุดนั้นจะเป็นสื่อดังในแดนอังกฤษที่ออกมาเปิดเผยมาว่าดาบิด เด เคอาเลือกแล้วว่าจะอยู่ค้าแข่งกับทีมแมนยูต่อไปไหมและก็พร้อมจะแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของทีมแข่งกับทางดีนแฮนเดอร์สันในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ